พลังทำลายล้างที่ไร้การควบคุม อสุรกายที่ตื่นขึ้นมาเพื่อทวงคืนความสมดุลด้วยความโกรธเกรี้ยว นี่คือภาพจำของก็อดซิลล่าที่เรารู้จัก และในปี 1964 พลังทำลายล้างนั้นได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่กองทัพ ไม่ใช่อาวุธ แต่คือเทพเจ้าผู้ปกป้องชีวิต นี่ไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาด แต่คือสงครามระหว่างอสูรและเทวี ที่สะท้อนปรัชญาลึกซึ้ง ถ้าผมจะบอกคุณว่าหนึ่งในหนังไคจูที่คลาสสิกที่สุดตลอดกาลอย่าง Mothra ปะทะก็อดซิลล่าจริงๆแล้วไม่ใช่หนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตีกัน คุณจะเชื่อกันไหม แน่นอนว่ามันก็มีฉากต่อสู้ระหว่าง Mothra ทั้งร่างตัวเต็มวัยแล้วก็ตัวหนอนเนาะ แถมก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้เนี่ยโอ้โหดีไซน์สวยมากโมซุโกจิคือหนึ่งดีไซน์ยุคโชวะที่ดูดุดันและน่ากลัวที่สุด ส่วน Mothra เองก็สง่างามและน่าเกรงขาม แต่ถ้าเราลองหยุดมองแค่ภาพตรงหน้า และมองให้ลึกลงไปในสัญลักษณ์ที่หนังต้องการจะสื่อ เราก็จะพบว่าการต่อสู้ของมันนั้นคือภาพสะท้อนของสงครามปรัชญาครั้งสำคัญ ก็อดซิลล่าคือตัวแทนของภัยธรรมชาติและความโกรธเกรี้ยวที่มนุษย์ปลุกมันขึ้นมา ในขณะที่ Mothra คือตัวแทนของชีวิต การเสียสละและความหวัง ในคลิปนี้เราจะมาผ่าแก่นของหนังเรื่องนี้กันหรืออาจจะเป็นการมโนก็ได้นะครับ ว่าทำไมการต่อสู้ของเทพเจ้าและอสูรในครั้งนี้ ถึงได้มีความหมายมากกว่าแค่การทำลายล้าง สิ่งที่น่าสนใจใน Mothra ปะทะก็อดซิลล่าคือการตื่นขึ้นของก็อดซิลล่าในภาคนี้ เขาไม่ได้ถูกปลุกด้วยระเบิดไฮโดรเจนโดยตรงเหมือนกับในภาคแรก แต่เขาถูกปลุกโดยพายุไต้ฝุ่น ซึ่งเป็นภัยธรรมชาติที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ หนังกำลังบอกเราเป็นนัยๆว่าก็อดซิลล่าในภาคนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผลพวงของอาวุธนิวเคลียร์ต่อไป แต่เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่เกรี้ยวกราดไปแล้ว เขาคือแผ่นดินไหวที่มีชีวิต คือสึนามิที่เดินได้ เขาคือความโกรธของโลก ที่ตื่นขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล และไร้ความปราณี การทำลายล้างของมันนั้นก็ไม่ใช่การสุ่มไปเรื่อยๆ สังเกตที่ฉากก็อดซิลล่าบุกโจมตีเมืองโยไกจิ เขาไม่ได้มุ่งไปที่แลนด์มาร์คสำคัญ แต่เขากลับมุ่งไปที่โรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งในยุคนั้นเมืองโยกาอิจิ คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดดของญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแหล่งกำเนิดของมลพิษทางอากาศที่รุนแรงที่สุดแห่งหนึ่ง หรือที่รู้จักกันในชื่อโรคหอบหืดยกไกจิ การที่ก็อดซิลล่ามุ่งทำลายโรงงานเหล่านี้ มันจึงไม่ใช่แค่ฉากแอคชั่น แต่มันคือการปะทะกันเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก มันคือการปะทะกันระหว่างธรรมชาติที่ถูกบิดเบือนโดยรังสี กับความก้าวหน้าของมนุษย์ที่กำลังทำลายธรรมชาติ ก็อดซิลล่ากำลังลงทัณฑ์ความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขตของมนุษยชาติ ดังนั้นบทบาทของก็อดซิลล่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยจึงชัดเจนมากขึ้นว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ไคจู แต่เขาคืออสูรอาชูราหรือว่า Dark God พระเจ้าด้านมืด เขาคือแหล่งความโกลาหลที่บริสุทธิ์เป็นผลพวงจากบาปในอดีต และความผิดพลาดในปัจจุบันของมนุษย์ เขาคือกระจกเงาที่สะท้อนด้านมืดที่สุดของมนุษย์ และในตอนนั้นดูเหมือนจะไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถหยุดยั้งเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างองค์นี้ได้ จนกระทั่งเทพเจ้าอีกองค์หนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น ในขณะที่โลกกำลังเผชิญหน้ากับเทพเจ้าการทำลายล้าง อีกฟากหนึ่งของมหาสมุทรกลับมีพลังที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วดำรงอยู่ พลังแห่งชีวิต พลังแห่งการปกป้อง นี่คือเรื่องราวของมอทรา ตรงข้ามกับโลกของเราที่เต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมและความวุ่นวาย หนังได้พาเราไปรู้จักเกาะอินแฟนต์ดินแดน ที่เป็นเสมือนสวงสวรรค์บนดินที่ซึ่งมนุษย์และธรรมชาติอาศัยร่วมกันอย่างกลมกลืนและสันติสุข ไม่มีความโลภ เคยไม่มีมลพิษ มีเพียงความเคารพซึ่งกันและกัน และศูนย์กลางของโลกใบนี้คือโซบิจิน ฝาแฝดภูตผู้เป็นเหมือนนักบวชหญิง และมอทราคือเทพเจ้าของพวกเขา เราจะเห็นความแตกต่างกันเนาะ ในขณะที่ก็อดซิลล่าเนี่ยตื่นขึ้นมาเพื่อทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างไร้เหตุผล มอทราปรากฏตัวด้วยเหตุผลเพียงหนึ่งเดียว คือการปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเธอ ไข่ ซึ่งเป็นตัวแทนของอนาคตและคนรุ่นต่อไป เธอไม่ได้โจมตีเมืองอย่างไร้ความหมาย เธอไม่ต้องการทำลายมนุษย์ แต่เธอจะทำทุกอย่างเพื่อทวงคืนสิ่งที่ถูกพรากไป มอทราไม่ใช่พลังแห่งความโกลาหล แต่เธอคือพลังแห่งความเป็นระเบียบและความสมดุล เธอมุ่งร้ายต่อผู้ที่ทำผิด แต่จะปกป้องผู้บริสุทธิ์ และนี่คือหัวใจที่งดงามที่สุดของมอทรา การเสียสละ แม้โซบิจินจะเตือนว่ามอทราตอนนี้อยู่ช่วงบั้นท้ายของชีวิต และอ่อนแอลงเต็มที่ แต่เมื่อมนุษย์ผู้สำนึกผิดมาขอความช่วยเหลือ เธอก็ไม่ลังเลที่จะบินเข้าสู่สมรภูมิที่รู้ตัวเองนั้นอาจไม่มีวันได้กลับมา การต่อสู้ของเธอกับก็อดซิลล่าจึงเป็นภาพสะท้อนของความเป็นแม่ที่ยิ่งใหญ่ คือการที่คนรุ่นเก่ายอมสละชีวิตตัวเอง เพื่อปกป้องอนาคตของคนรุ่นใหม่ การตายของเธอไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นจุดประกายความหวังครั้งสุดท้ายที่ส่งต่อเปลี่ยนชีวิตใหม่ที่กำลังจะฟักตัวออกมาจากไข่ใบนั้น ถ้าก็อดซิลล่าคืออสูรร้ายที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ มอทราคือเทพที่ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ แต่คือสัญลักษณ์ของความหวัง ความรัก และการเสียสละ พลังที่ดูเหมือนจะอ่อนโยน แต่กลับเป็นพลังเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถต่อกรกับความเกรี้ยวกราดของอสูรร้ายได้ ซึ่งตอนนี้เราได้เห็นอสูรที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์แล้ว และเทพผู้ที่มาเพราะการปกป้อง แต่ตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสงครามปรัชญาครั้งนี้ คือผู้ที่อยู่ตรงกลาง มนุษย์นั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้สะท้อนสงครามในใจของมนุษย์ ผ่านตัวละครสองกลุ่มที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กลุ่มแรกคือตัวแทนของความโลภ คุมายามะและโทรหตะ พวกเขาไม่ได้มองไข่ของ Mothra เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งมีชีวิต แต่มองเป็นแค่สินค้าที่สร้างกำไรมหาศาล พวกเขาคือภาพสะท้อนของระบบทุนนิยมที่ไร้หัวใจ ที่พร้อมจะเหยียบย่ำธรรมชาติและจริยธรรมเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตน คำพูดและการกระทำพวกเขานั้นแสดงเห็นชัดเจนว่าสัตว์ประหลาดที่น่ารังเกียจสุดในหนังเรื่องนี้อาจไม่ใช่ก็อดซิลล่าแต่คือมนุษย์เห็นแก่ตัวเหล่านี้ และโศกนาฏกรรมทั้งหมด ตั้งแต่การมาของ Mothra จนถึงการทำลายล้างที่ตามมาล้วนเป็นจุดเริ่มต้นมาจากความโลภของคนไม่กี่คน ถ้าใครดูหนัง Mothra ภาคแรกมาเนาะ และจุดจบของพวกเขาก็เป็นบทเรียนที่หนังต้องการจะสอน สุดท้ายแล้วความโลภก็นำไปสู่การทำลายล้างซึ่งกันและกัน พวกเขาตายไม่ใช่เพราะสัตว์ประหลาด แต่เพราะอสูรในใจของตัวเอง แต่ท่ามกลางความมืดมิด หนังก็ยังมอบความหวังให้กับเรานะครับ ผ่านตัวละครอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่เป็นตัวแทนของความร่วมมือและมนุษยธรรม นักข่าว ช่างภาพ และนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาคือคนธรรมดาที่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่สิ่งที่พวกเขามีนั้นคือมโนธรรม พวกเขาเข้าใจถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน ตั้งแต่การเจรจาไปจนถึงการปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่า และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจของพวกเขาที่จะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากเกาะอินแฟนต์ การที่พวกเขายอมรับผิดและก้มหัวขอร้อง คือสัญลักษณ์ของการที่มนุษยชาตินั้นยอมละทิ้งความเย่อหยิ่งและหันหน้าเข้าหาธรรมชาติด้วยความเคารพ แม้ว่าเกาะนั้นเนี่ยจะโดนรังสีจากการทดลองนิวเคลียร์ก็ตามนะครับ หนังก็เลยบอกเราเป็นนัยๆว่าก่อนที่มนุษย์จะร้องขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าเพื่อปราบอสูร มนุษย์ต้องเอาชนะอสูรในใจหรือความโลภของตัวเองให้ได้ซะก่อน การที่กลุ่มคนดีเลือกความช่วยเหลือไม่ใช่เพราะพวกเขาแข็งแกร่งกว่า แต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะร่วมมือแทนที่จะแข่งขัน และเลือกที่จะเสียสละแทนที่จะละโมบ นี่คือเงื่อนไขเพียงหนึ่งเดียว ที่จะไปสู่การไถ่บาป Redemption และเป็นกุญแจสำคัญที่ตัดสินชะตากรรมของโลกในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะมาถึง เมื่อมนุษย์พิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควร การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของสัตว์ประหลาดสองตัว แต่มันคือการปะทะกันของสองขั้วปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ เทพเจ้าและอสูร ยกแรกของการต่อสู้คือการปะทะกันของพลังในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด พลังแห่งการเสียสละของตัว Mothra ปะทะพลังแห่งการทำลายล้างของก็อดซิลล่า เราจะเห็น Mothra สู้สุดชีวิต เธอใช้ทุกอย่างที่มี แม้จะรู้ว่าร่างกายของเธอนั้นไม่อาจทนรับพลังของอสูรร้ายได้ และผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาด พลังทำลายล้างอันมหาศาลของก็อดซิลล่าได้รับชัยชนะ เปลวไฟปรมาณูได้เผาผลาญปีกของเทพผู้พิทักษ์ และในวินาทีนั้น ดูเหมือนว่าความหวังทั้งหมดของโลกจะมอดไหม้ไปพร้อมกับเธอ แต่การตายของ Mothra ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการส่งมอบหน้าที่ คือการอุทิศชีวิตเพื่อปกป้องอนาคตที่ยังคงหลับไหลอยู่ภายใต้เปลือกไข่ และในขณะที่ความมืดมิดกำลังเข้าครอบงำ เสียงเพลงความศรัทธาก็ดังก้องขึ้น ปลุกชีวิตใหม่ให้ตื่นจากนิทรา หน่อ Mothra คู่แฝดได้ถือกำเนิดขึ้น นี่คือสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ ความหวังที่เกิดจากการเสียสละของคนรุ่นก่อน ยกที่2ของการต่อสู้พลิกโฉมทุกอย่าง นี่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยพละกำลังอีกต่อไป แต่เป็นการต่อสู้ด้วยสติปัญญาและความร่วมมือ หนอนน้อยที่ดูอ่อนแอและเปราะบางกว่ามาก ไม่อาจเทียบพละกำลังของก็อดซิลล่าได้เลย แต่พวกมันนั้นทำงานร่วมมือกันอย่างสมบูรณ์แบบ เหมือนกับที่กลุ่มตัวเอกร่วมมือกัน พวกมันใช้แผนการใช้การประสานงาน เพื่อเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าตนเองอย่างน่าทึ่ง ภาพที่หนอนสองตัวช่วยกันพ่นใยใส่ก็อดซิลล่า คือสิ่งที่หนังนั้นต้องการจะสื่อนะครับ อนาคตและคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าคนรุ่นเก่า แต่ด้วยความร่วมมือและมุมมองที่สดใหม่ พวกเขาสามารถแก้ไขปัญหาที่คนรุ่นก่อนสร้างทิ้งเอาไว้ ชัยชนะครั้งนี้จึงไม่ใช่ชัยชนะของพลัง แต่เป็นชัยชนะของความสามัคคี และสิ่งสุดท้ายที่ดูน่าสนใจนะครับ ก็อดซิลล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกฆ่า แต่ถูกทำให้สงบ และกลับคืนสู่ทะเล จริงๆคือตกลงทะเลมากกว่า นี่เป็นการย้ำเตือนว่าอสูรคือผลพวงจากความผิดพลาดของมนุษย์นั้นไม่เคยจางหายไปอย่างถาวร มันยังคงหลับไหลอยู่ใต้เกลียวคลื่นนั้น และพร้อมจะกลับมาในทุกเมื่อหากมนุษย์นั้นหลงลืมบทเรียนในครั้งนี้ แต่ในตอนนี้ด้วยการเสียสละของเทพเจ้า และความร่วมมือของมนุษย์และคนรุ่นใหม่ ความสมดุลก็ได้กลับคืนสู่โลกอีกครั้งหนึ่ง และแล้วสงครามก็จบลง ความสงบสุขก็กลับคืนมาอีกครั้ง แต่เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะพบว่า Mothra ปะทะก็อดซิลล่าไม่เคยเป็นแค่เรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างสัตว์ประหลาดสองตัว แต่มันคืออุปมานิทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ คือละครเวทีที่ใช้ร่างของไคจูเพื่อสะท้อนการต่อสู้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั้งในโลกภายนอกและภายในใจของมนุษย์ ก็อดซิลล่าคือตัวแทนของธรรมชาติที่เกรี้ยวกราด คือการลงทัณฑ์จากบาปในอดีต และความผิดพลาดในปัจจุบันของมนุษย์ ก็อดจินั้นคือคำเตือนที่เดินได้ ว่าพลังที่เราสร้างขึ้นมา สามารถหวนกลับมาทำลายเราได้เสมอ ในขณะที่ Mothra คือขั้วตรงข้าม เธอคือจิตวิญญาณของโลก คือพลังของชีวิต การเสียสละ ความหวัง เธอคือคำตอบที่บอกเราว่า ทางรอดไม่ได้อยู่ที่การสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งกว่า แต่คือการหันหน้าเข้าหาธรรมชาติด้วยความเคารพและศรัทธา และนั่นก็ทำให้เราเห็นว่าชัยชนะแท้จริงในหนังเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่การปราบก็อดซิลล่า แต่คือการที่มนุษย์สามารถเอาชนะอสูรในใจของตัวเองได้ คือการที่พวกเขาเลือกความร่วมมือแทนที่ความขัดแย้ง และเลือกการเสียสละเพื่อส่วนรวมแทนที่ความเห็นแก่ตัว หนังเรื่องนี้เนี่ยกำลังบอกเราว่า มนุษย์คือผู้กุมชะตากรรมของตัวเอง เราเป็นได้แต่ผู้สร้างปัญหาและผู้แก้ไขปัญหา อยู่ที่เรานั้นจะเลือกเดินไปในเส้นทางของความโลภที่นำไปสู่การทำลายล้าง หรือเส้นทางของความสามัคคี ที่จะนำไปสู่ความหวังและอนาคต ท้ายสุดแล้ว Mothra vs Godzilla อาจกำลังทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดว่าสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ตัวที่สูง100 เมตรที่พ่นไฟปรมาณูได้ แต่คือสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง และหนทางเดียวที่จะชนะมันได้นั้นคือการยอมรับในจิตวิญญาณของ Mothra การเสียสละ ความร่วมมือ และศรัทธาในคนรุ่นต่อไป ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนหนังก็อดซิลล่าหลายคนจึงยกให้ Mothra vs Godzilla คือหนึ่งหนังก็อดซิลล่าที่ดีที่สุดอันดับต้นๆนะครับ